เรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบกระดิ่งเอเลี่ยนประหลาด มันเกาะมือเขาด้วยแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาดกลับทรงพลังอย่างมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาดเป็น
Ben 10 โอเค วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับเป็น ของเล่นลายใหม่นะจาก Ben 10 Reboot นะครับเป็น Ben 10 Reboot 2017 นะครับ คือ Ben 10 ที่มันเอามา ที่เขามา Cartoon Network นะ เอามาทำใหม่เอาฉบับ 2005 นะครับที่โด่งดังในอดีตนะมา reboot ใหม่ในปี 2017 นะครับกี่ปีเนี่ย 2005 12 ปีที่แล้วนะครับโด่งดังมากเลย นะตอนนั้นผมก็ กับลูกสาวผมนะมีลูกสาว <laughs> ตอนนี้ยัง 3-4 ขวบตอนนี้เป็นสาวแล้วนะครับ ดูกันติดกันงอมแงม นะครับฉบับดั้งเดิมนะ 2005 นะครับ Ben 10 นะอันนี้เป็นเบนเทนิสันกับเกรแมตเตอร์นะครับคือเบนเทนิสันนะใช้นาฬิกาออมนิทริก แปลงร่างเป็นเกรแมตเตอร์คลิปนี้มาแนะนำนะครับไม่ได้แกะออกมารีวิวนะ ไม่ต้องมาดราม่าว่าผมว่าทำไมไม่แกะอะไรอะไรนะ ครับของเล่นขำๆดีกว่า Ben 10 นะครับ ปกติเนี่ย งาน Ben 10 ที่ผ่านๆมาจะเป็นของ Bandai นะครับแต่ว่าสำหรับฉบับ reboot เนี่ยย้ายค่ายมาอยู่ Playmate Toy นะคือ บริษัทเดียวกับที่ทำพวกเต่านินจานะที่โด่งดัง นะครับ Teenage Mutant Ninja Turtles Playmate ในงานเขาก็โอเคนะ ตอนแรกก็ผ่านๆเบนเทนการ์ตูนลองดูแล้วก็ไม่ชอบนะแต่ว่าพอดูงานไปหยิบดูเฮ้ยสวยนี่หว่านะครับ ลองดูดิ เดี๋ยว ก็คือหน้าตามันเหมือนกับใน นั่นเลยนะแอนิเมชันก็ไปว่าเขาไม่ได้หรอก นะครับเพราะออกแบบมาแบบนี้นะ เด็กๆหัวโตเด็ก10 ขวบเบนเทนิสัน และตัวนี้เกมแมทเทอร์นะครับ แล้วก็มันมีฐานยืนอยู่ด้านหลังด้วยนะมองเห็นว่า นะมีซ่อนอยู่ด้านหลังคือเอามาเป็นฐานยืนให้เกมแมทเตอร์ได้ด้วย นะครับรูปแบบแพ็คก็ทำอันนี้เป็นรูปเบนเทนิสันนะครับ แล้วก็เป็นรูปนาฬิกาเป็นรูปออมนิทริกนะแพ็กเกจเขาอะนะครับเบนเทน ก็นำเข้าโดยคิด นะครับคิดโดแปซิฟิกนะ Playmate Toy นะครับ ราคา 495 บาทนะแต่ว่าตัวนี้จะ ค่อนข้างหมดไวไม่รู้ทำไมเป็นตัวเบนเทนมั้ง นะครับที่เดอะมอลล์วานคิดที่ผ่านๆมาก็ไม่เจอตัวนี้นะหมดเกลี้ยงก็ไปเซ็นทรัลเวสเกตได้มาเซ็นทรัลเวสเกตเหลือตัวเดียวนะครับก็ไปจับกันได้ ไปหยิบไปซื้อ <laughs> ไปจับ <laughs> ให้โปเกมอน นะครับเบนเทน on the red trip with his cousin Gwen and his grandpa Mac นะ Ben find an alien watch นะครับเขาไปเจอนาฬิกาเอเลี่ยน The Omnitrix which allow him to transform into 10 different alien แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนได้10 ชนิด Once transform, Ben take on the alien appearance and power while always remaining a 10-year-old boy นะครับ The result, the ultimate kid superhero นะครับ Ben Tennyson Ben use the power of the Omnitrix to help others and stop the bad guy, but isn't above a little superpower mischief now and then. นี่เป็น Grey Matter นะครับ ก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่คิดค้น Omnitrix แหละ แล้วก็มี DNA อยู่ใน Omnitrix ด้วย Ben 10 ก็สามารถแปลงร่างเป็น Grey Matter ได้ตัวเล็กนะ ก็ของเล่นก็ทำออกมาไซส์แบบค่อนข้างดีนะ เล็กก็ไม่เล็กมากนะครับ แต่ว่ารุ่นก่อนๆของ Bandai นี่จะตัวใหญ่เลยนะครับ Grey Matter นะครับ small in stature, huge in intellect มันฉลาดนะ แต่ว่ามันตัวเล็ก This slimy alien is stronger than he look. Grey Matter proof that sometimes brain really to beat down brown นะครับ Collect them all สำหรับ wave แรกนี้นะครับ ก็ออกเป็น wave แรก ก็มีออกมานะ 12 แบบ 3 4 5 6 13 นะครับ ก็มี Heat Blast นะ Heat Blast Diamond Head Four Arm Ben and Grey Matter นะครับ Cannonball Accelerate XLRX Accelerate นะครับ สมัยก่อนเขาเรียกกันแบบนี้ แล้วก็ Hex นะครับพ่อมดนะ ตัวร้าย Steam Smith ก็เป็นตัวร้าย 2 ตัว Upgrade นะครับ อันนี้ Dr. Animo ก็เป็นตัวร้ายเป็นด็อกเตอร์ที่ค้นคว้าพวกสัตว์ประหลาด YY นะ เป็นเอเลี่ยนพืชนะครับ Overflow แล้วก็ Sink Fly นะครับ เอเลี่ยน 10 ตัวนะ แล้วก็ผู้ร้าย 3 13 แบบนะครับ Catch Ben 10 on Cartoon Network and unleash more alien superpower at ben10.com นะ ของ Cartoon Network ไปดูได้นะครับ ผมก็จัดมา 2 แบบนะ 2 แบบก่อน495 บาท ถ้าต่อไปคงจะจัด Heat Blast ตัวนี้หนัก มีน้ำหนักนะสำหรับ 4 Arm แนะนำให้เก็บนะครับ2แพ็คนี้ไว้ก่อนนะครับ แพ็คอื่นๆ ถ้ามันเหลือค่อยซอยเซลอะไรก็ว่าไป แพ็กเกจเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี Big Breakable Chain ลองดูรายละเอียดของตัว 4 Arm ดูนะครับ แต่การออกแบบตัวนี้เนี่ย มันเหมือนกับฉบับ 2005 นะ เพราะเสื้อขาว ใครเคยดูรู้นะ มันแตกต่างไม่มากสำหรับการรายละเอียดต่างๆ เนี่ย มือเมอลายอะไรต่างๆ มันเหมือนกันเลยนะ ผมดูแล้ว เออเข้าท่าเว้ย แล้วก็มีโซ่มาให้แบบ ให้ดึงขาดอะไรแบบนี้ Four Arm นะครับ เป็นเอเลี่ยนจอมพลังนะ Four Arm นะครับ เป็น 10 Four Arm นะ อันนี้เหมือนกัน มีมอกอด้านหลังนะครับ ก็นั่นนี่เหมือนกันนะครับ On the road trip Four Arm he is super strong นะครับ Four Arm can lift the heaviest object and pack the most powerful punch. He creates shockwave by clapping all four hands together. สร้าง shockwave ด้วยการตบมือสี่ข้างเข้าด้วยกันนะ เหมือน Hulk smash เลย And use his brute strength to solve any problem ใช้พลังแก้ไขปัญหานะครับ แต่ว่า Grey Matter ใช้สมองไง With Breakable Chain นะครับ ก็ collect them all Playmate เหมือนกันนะ Cartoon Network นะครับ ก็ นะคลิปนี้ขอแนะนำนะครับ ก็ นะ Ben 10 Reboot 2017 นะครับ ก็ไปจัดกันได้ นะแต่แนะนำตัว Ben 10 ก่อนเลย นะครับ ถ้าเก็บ 2 ตัวก็ 4 Arm แล้วตอนนั้นก็รอเซลล์แล้วก็ว่ากันไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ